าก คืนแรกที่เธอสวมเสื้อตัวนั้นไปทำงานกลางคืน เธอรู้สึกหนาวผิดปกติ ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็น และทุกครั้งที่เธอก้มมอง เธอจะรู้สึกว่าเหมือนมีเงาบางอย่างอยู่ที่มุมสายตา คืนนั้น เธอฝัน ฝันว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง แสงจากหลอดไฟเพดานกระพริบอ่อนๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง ร้องไห้เบาๆ แล้วประตูห้องก็เปิดออก พร้อมเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามา ผู้หญิงในฝันหันมามองแพร เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเปื้อนเลือด ตัวเดียวกับที่แพรใส่ วันถัดมา แพรเริ่มรู้สึกคันบริเวณหน้าอกที่สัมผัสกับคราบนั้น แต่พอเธอส่องกระจก กลับเห็นเป็นรอยนิ้วมือแดงๆจางๆบนเนื้อผ้า เธอเริ่มได้กลิ่นคาวเลือดจางๆออกมาจากเสื้อ ทั้งที่มันซักแล้วหลายครั้ง เธอเริ่มทนไม่ไหว จึงตัดสินใจทิ้งเสื้อลงถังขยะไป แต่อยู่ๆ เสื้อตัวนั้นก็กลับมาแขวนในตู้เสื้อผ้าเอง ทั้งที่เธอโยนทิ้งไปแล้ว เพื่อนของแพรที่มาอยู่ด้วยกัน เริ่มสังเกตว่าเธอเปลี่ยนไป เธอชอบยืนนิ่งหน้ากระจกตอนตีสาม บางคืนก็พูดคนเดียวว่า มันไม่ใช่อุบัติเหตุ เขาฆ่าฉัน แพรพยายามเอาเสื้อตัวนั้นไปเผา ราดน้ำมัน ไฟแค่ลุกแป๊บเดียวแล้วดับ เธอเริ่มขุดหาข้อมูล และพบว่าเมื่อสามปีก่อน มีคดีฆาตกรรมในหอพักหญิงที่ถูกปิดไปแล้ว หญิงสาวคนหนึ่งถูกแฟนฆ่าตายในห้อง และตอนที่พบศพ เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเปื้อนเลือด คดีนั้นปิดไป เพราะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่เสื้อของผู้ตายไม่เคยถูกพบอีกเลย เพื่อนจึงตัดสินใจพาเธอไปหาพระอาจารย์รูปหนึ่งในจังหวัดใกล้เคียง ท่านมองเสื้อแล้วนิ่งไปนาน ก่อนพูดว่า ของแบบนี้มันไม่ใช่แค่เสื้อ มันคือเศษความทรงจำสุดท้ายของคนตาย